สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายรหัสช่อง YouTube นะครับสามารถไปติดตามช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube ได้เลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยซื้อขายกันแบบไม่โกงไม่เกรียนนะครับให้ราคาแบบดีมากๆเลยนะพูดคุยแป๊บเดียวจบเลยนะฮะก็สามารถไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำไซนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกม One Piece ในเซิร์ฟจีนอีกแล้วนะฮะก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในภัตตาคารของซันจินั่นเองนะครับซึ่งนี้เนี่ยเราอยู่ใน episode ที่5นะครับก็คือเมืองของซันจิหรือว่าภัตตาคารลอยน้ำนั่นเองนะโอเคครับก็คลิปในวันนี้นะฮะเราก็จะมาต่อสู้กันในลานประลองครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นการไต่ rank นะซึ่งผมเนี่ยก็ฝึก combo มาค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่งแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนไปดู combo ของโซเงคิงก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเป็น combo ที่ใช้ค่อนข้างจะยากนะซึ่งผมเนี่ยก็พยายามฝึกแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็น่าจะพอไหวแล้วนะฮะก็น่าจะไปลงลานประลองพอได้อยู่นะฮะโอเคครับก็การ combo ของโซเงคิงเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากนะแต่ว่า ก็พอรู้กับวิธีการแก้ไขกับไอ้ตัวละครอย่างบาร์กี้แล้วนะฮะโอเคครับก็วิธีการเล่นเจ้าโซเงคิงนะผมขอปรับเป็นไม่ cooldown skill แล้วกันนะฮะให้เราเนี่ยเปิดด้วย2ไปก่อนนะครับก็คือถ้า2โดนเนี่ยในระยะนี้นะฮะเราสามารถ skill 1ตามและกด1รัวๆได้นะครับนี่จะเป็นการ combo ไปอย่างนี้นะฮะซึ่งจะสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการเปิด1ให้โดนครับแล้วก็เข้าไป3ใกล้ๆนะซึ่งถ้า3ใกล้ๆโดนเนี่ยก็คือมันจะดีมากนะครับหรือแม้แต่เราเนี่ยจะเปิด3ก่อนแล้วค่อยเปิด2ตามเนี่ยก็คือสามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ3ไปเรื่อยครับแล้วก็2ตามก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะส่วน ultimate นะฮะเราสามารถใช้ได้นะครับโดยการกด ultimate แบบนี้ครับแล้วก็กดตีปกติไปทีหนึ่งนะฮะก็จะทำการโจมตีได้เองนะครับหรือว่ากดปุ่ม skill ก็ได้นะจะเป็นการโจมตีด้วย ultimate นะครับก็คือกด skill 4ก่อนนั่นแหละ แล้วก็ระเบิด ultimate แบบนี้นะครับคือ ultimate ของ โซเงคิงเนี่ยถือว่ารุนแรงมากนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าโซเงคิงนะครับส่วนก็อดเอเนลเนี่ยผมเคยโชว์ไปในคลิปที่แล้วนะโอเคครับเราไปลองต่อสู้กันในการไต่ rank ดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เจอแต่คนโหดๆนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ว่าเล่นกันโหดมากๆเลยนะครับก็เพราะว่าเซิร์ฟมันเนี่ยเพิ่งเปิดมานะครับตอนนี้เนี่ยหลายเซิร์ฟมากเลยนะ โอเคครับเพราะว่าคนมาเล่นเยอะเกินนะครับในเกมนี้เนี่ยไปตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ใน rank เดิมนะฮะโอเคผมไม่ได้ไต่เพิ่มไปอะไรนะเพราะว่ากลัวมันจะไปไกลเกินแล้วแบบเจอตึงเกินอะไรเงี้ยนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะเราเลือกตัวละครก่อนละกันนะครับเอาโซโลมาเอา ผมขอเปลี่ยนตัวนี้นะฮะเอาตัวละครตัวอื่นมาแล้วกันนะครับจะเป็น ลูฟี่ก็ดีนะครับแต่ว่าเป็นไอ้ตัวนี้ดีกว่าพ่อบ้านตัวนี้ดีกว่า นะฮะแล้วก็ skill ของอันนี้ผมจะเอาเป็นพุ่งไปดีกว่านะฮะแล้วก็ของโซเงคิงก็จะ ใช้ค้อนนี้แล้วนะฮะ ก็อดเอเนลก็โอเคตามนี้เนี่ยของได้หมดละนะครับก็ก็อดเอเนลเนี่ยเอาโซโลไปแล้วกันนะครับส่วนสโมเกอร์เนี่ยเอามิสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งไปนะครับแล้วก็โซเงคิงเนี่ยเอาพ่อบ้านไปโอเคครับกดพร้อมเลยแล้วกันนะโอเคมาครับฝั่งเขามีตัวละครอะไรบ้างโอ้โหมีตัวละคร SS ด้วยนะครับคือตัวละครระดับเดียวกับเอเนลก็คือเจ้าคอกคไดนั่นเองนะฮะหรือว่าอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนั่นเองนะครับโอ้โหตัวละครเขาก็ใช่ย่อยเลยนะฮะคือไม่ได้ต่างจากเราเลยครับตัวเปิดมาครับเราเอาตัวละครอย่างเอเนลมาก่อนนะฮะ ดูดไปทีนึงครับโดนด้วยแล้วก็มังกรซ้ำตามด้วย skill หนึ่งแล้วก็พุ่งไปครับแล้วก็ combo skill หนึ่งลงฟ้าผ่าไปแต่ว่าตัวเขากระพริบอยู่ฮะ dash ออกมาก่อนทีหนึ่ง เอ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยโซโลโซโลไหวเปล่าลูกมาดิมาดิครับผมเป็นตัวละครระดับ SS นะโซโลระดับ A เนี่ยจะไหวเปล่าฮะ มาเอาโซโลมาฟันก่อนทีนึงครับเป็นการสกัดกั้นไปแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งไม่โดนเนี่ย skill สองไปไม่โดนเหมือนกันโอ้โหพยายาม dash ออกมาก่อนเนี่ย ซึ่งโซโลเนี่ยมันสามารถ combo เราได้ด้วย skill ของมันค่อนข้างจะเก่งนะครับ เราก็ฟันไปฮะ ไม่โดนครับโอเคครับโดน combo ของโซโลแล้วฮะ โอเคยังไหวอยู่ครับ ก็ขอให้เราได้ combo บ้างแล้วกันฮะ skill 2 skill 1 skill 2 skill 1ไปครับลอยขึ้นเหมือนกันแล้วก็ฟันของโซโลไปครับ dash ออกมาก่อน เนี่ยระวังโซโลครับ เอ้ย move speed ว่ะ มัน move speed ว่ะเพื่อนๆเอาจะวนเหรอจะวนลานประลองกับผมมาล่าจะวนลานประลองกับผมมาล่าหมาดีครับแล้วก็ขอ ultimate อุ้ยไม่ได้ใช้ ultimate เพื่อนๆโอเคครับขอยังกระโดนสายฟ้าแล้วอยู่ ไม่ได้ใช้ ultimate ด้วย เสียดายมากครับผมกดผิดนะไม่ได้ใช้ ultimate เลยเมื่อกี้โดดสวยแล้วก็โอ้โหมาอะไรครับตัวละคร rank SS เขาอะ มาโอ้โหพายุทะเลทรายครับเอ้ยเบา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  โอเคสายฟ้าลงมาก่อนนะแล้วก็ skill หนึ่งไปตามด้วยมังกรออกไปลูกดูดไปทีนี้ โยกลงก่อน skill สองโอ้โหไม่โดนเนี่ยคอโคได combo โหดเหมือนกันนะครับ คือไอ้พายุทะเลทรายเนี่ยเป็น combo ถ้าเราติดผนังแล้วเนี่ยเราจะอันตรายมากๆเลยนะครับ skill สองไปก่อนไม่เป็นไรครับเราก็ไปไกลเหมือนกันแล้วก็เรายังมีสายฟ้า thunder อยู่ฮะแสนโว บึ๊บไปครับมังกร บัมล้านโวนไปฮะแล้วก็ skill สองตามไปครับ combo อีกหนึ่งชุดถอยมาก่อนนะตัวละครเป็นตัวใสครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ move speed อะ move speed เจอมังกรไปดิแล้วก็ combo ไปครับ combo เรียบร้อยฮะโอเคครับเหลือเพียงเจ้าโซงเงคิงนะฮะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าโซงเงคิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องรักษาระยะอย่างไกลมากนะฮะ โอเคเจอมังกรไปก่อนละกันรักษาระยะเหรอ มาดิครับ โยก่อนโยก่อนรักษาระยะไว้รักษาระยะไว้ ซึ่งถ้าเรารักษาระยะไว้เนี่ย skill หนึ่งของโซงเงคิงเนี่ยมันจะไม่โดนเรานะฮะ มันต้องมาแล้วครับ เห็นไหมมันเข้ามานะครับเราสามารถแก้ขัดมันได้ด้วยแบบเนี้ยแล้วเราก็ถอยออกไปครับ เอ้ย หลบออกก่อนนะฮะ skill สามไม่โดนก็เท่านั้นแหละจ้า โอ้ย โอ้มึนฮะโดน skill สองแต่ว่าเขาไม่เข้ามาใกล้แล้วนะ ไม่เข้ามาใกล้เหรอผมเข้าไปเองแล้วกันผมเข้าไปเองแล้วกันฮะผมเข้าไปเองแล้วกันผมเข้าไปเองแล้วกัน หลานวนไปดีมา ได้อย่างต่อเนื่องฮะได้อย่างต่อเนื่องครับโอเคถอยมาก่อนโซเงคิงไม่เข้ามาก็เท่านั้นแหละจ้า เรียบร้อยฮะก็คือโซเงคิงตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเล่นเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาไม่เข้ามาเลยนะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยมันมีระยะที่ค่อนข้างจะใกล้นะ ก็คือถ้าใครที่เล่นโซเงคิงก็คือถ้าแบบ โดน skill สองเนี่ยก็ควรจะเข้ามาใกล้นะฮะโอเคครับขอไปอีกตาหนึ่งแล้วกันนะเวลายังเหลืออยู่เนาะโอเคเราไปดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เจ็บคอเจ็บคอมาก นะฮะเอ้ย พอก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรีวิวก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวละครของผมเนี่ยใส่อะไรมาบ้างนะครับให้กับเจ้า God Enel กับตัวละครตัวอื่นนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเพิ่งเลเวล23นะครับก็ตัวละครที่ใส่มาไม่ได้ buff โหดอะไรมากมายนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นโซงคิงนะครับซึ่งผมเนี่ยอัพ stack หรือว่าอัพ skill เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณนี้ฮะอยู่ใน stack 2นะครับเพราะมันมีหลาย stage มากนะ ยิ่งขึ้น stage เยอะเนี่ยก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับไอ้ skill พวกนี้เนี่ยเวลาที่เราอัพ stage ขึ้นไปเนี่ยสามารถเปลี่ยน skill ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองเข้าไปกดใช้ในการต่อสู้ดูนะครับก็คือถ้าอัพ stage แล้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ปะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสามารถเลือก skill ใหม่ได้ด้วยหรือเปล่าหรือแม้แต่การอัพ stage ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการลด cooldown หรือว่าเพิ่มระยะความแรงของ skill นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะส่วนก็ได้เนลนะครับผมเคยทำไปในคลิปนั้นแต่ผมจะสอนในคลิปนี้เหมือนกันนะฮะกดขึ้นไปปุ๊บแล้วกด skill เลยฮะเราจะสามารถ ulti ได้เลยนะครับโดยการแปลงร่างเป็น God Enel ร่างสายฟ้าร่างนี้นะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนิเมะเนี่ยมีการใช้ร่างนี้หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคครับนี่ก็จะเป็นการใช้ skill ของ God Enel เงี้ยกด 4 กด 3 หรือว่ากด skill อื่นๆก็ได้นะครับมันจะเป็นการใช้ทันทีนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับถือว่าเท่มากๆนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับเพื่อนๆนะไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะก็ต้องสวัสดีนะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดติดตามกันด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้เนี่ยมันจะเป็น ที่เราเนี่ยสามารถใช้ได้กับมังกรนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยจะสามารถชนได้นะครับซึ่งสามารถแก้ขัดไอ้แฟรงกี้ได้นะเนี่ย ซึ่งสามารถใช้ชนได้นะครับ โอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะฮะสำหรับใครที่มี God Enel นะฮะ God Enel รู้ บึ้ม